โอ้โหมีแต่การ์ดขยะ
นี่มันแบบทำ yes man ต้อง yes man ความไม่ก่อชัยชนะไม่เกิด
เอ้ย
เอ้าเอ้า
เอาไป
แตก
โอ้บวกสิบ
โอ้โห
โอ้สามสิบ
โอ้โห
โอ้โห
ออกเกมเหมือนเขาว่า
เออเออออกเกมเถอะไปเล่นโมเคออส
ลิ ลิมแมทลิม
มาเอออส นี่อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไร
เออโอ้โห
เรารู้สึกไม่ค่อยดี
อะไรเอ่ย
อ๋อ color
คัลเลอร์
เริ่ม
blind
บลาย
ลาย
โอ้
โอ้โห
โห
เหี้ยอะไรนี้
เอ้ยเราเอาเรามองไม่เห็นสีเลยเลยอะ
มองไม่เห็นเหมือนกันอ๋อเอากูเหรอกูเหรอ ขี้แตกดิ
แค่มาตอนแรกก็วิบัติแล้ว Chaos ไม่ใช่เล่นกันสี่ทุ่มเลยเนี่ย
Bro อืม <laughs> โอ้ Jesus โอ้
เรียบ
โห
โอ้โห อุ้ย ออแกไน
อินเวิร์ดคัลเลอร์
โอ้ Jesus
โอ้ยเฮีย
draw everyone draw four card
โอ้โห
มันเริ่มเยอะแล้วนะมันเริ่มเยอะแล้ว
เฮ้ย you are famous อ๋อมีคนทักเราเต็มเลยอ๋อ you are famous Jesus
เวลแฟนเวลแฟน
โอ้โห friend request เต็มเลย
แมน
เอ้ยหยุดสักที
ยูอาร์เฟมัส
เอ้ยมัน <laughs> มันขึ้นรัวๆเลยเนี่ย
คนดัง
One hour later.
เฮ้ยมันหยุดแล้ว
เอ้ยอยู่สักที
เอาไปเลย
การอะไรเอ่ยนี่คือการส่งอนุภาพที่สุดในตอนนี้แหละ
Next player gets one.
อ๋อเราโดน บิ๊ก โอ้โหโอ้โห
ยืดเลย
Big
การ์ดบึ้มบึ้ม
เราทำเพื่ออะไรวะ
ยัดเข้าบอสไปอีก
โนยู
เอ้ย no you
ไม่ให้
โนยู
โอ้จี what the
วิรันโหมด
แย่แล้ว
ดื้อดื้อเฮ้ยเฮ้ยไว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 
เฮ้ยหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไวไว
สปีดรัน
แล้วกูสลับกูทำไมอ่ะ
ปีรัน
ไม่รู้
เฮ้ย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  โอ้
เอ้า
อ่าฮะเราเรายัง speedrun อยู่ไหมเนี่ยเอา speedrun อยู่ ยังไม่หมดเวลาอ้าวชนะเลย
ต้องร้อยแต่ต้องร้อย point ต้องร้อย point ถึงชนะ
ใครจะโดนกันหนอ
ไม่ได้กิน
เฮ้ย
อ้าวอื
อ้าว ไม่ What the
ติ๊กตัวเองสิวะเฮียติ๊กตัวเองไม่ได้ ด้วยเฮ้ยเรื่องตัวเองดิเอาการ์ดลงไปก่อน
เรียบร้อย
ก็ได้เลยอันขนาดทำขนาดนี้แล้ว โอยู
No you
ไม่
What is
power of
No you
อย่างนั้นเหรอ
What Jesus โอ้โหเออเออ
ชีวิตบอสดูน่าสงสารนะ
ไม่ไหวละ
No you
เออเออเออ
เออ
เออ
เออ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 
เออ
เออเออ
เฮียกดเลือกตัวเองไม่ได้อีกแล้ว เอาการ์ดออกไป เออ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 โอ้โหไอ้เหี้ยการ์ดการ์ดพีแบบเอาเราเลือกเราดูสิ
ดูหน่อย
การ์ดไอ้เหี้ย
ส่งต่อไหม
ต่อเลยเราจะรับช่วงต่อ
ต่อเลย
สิ่งนั้น
อ้าว
เอา
โอ้ไม่มีการ์ดไม่มีการ์ดไม่ยากจน
เขามีเดียว
เรือ
ไม่เขียวงั้นจำเลยนะ
เรือ
จะได้สีเขียวแล้ว
สีเขียว
เออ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 
เออ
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 เออเออเออ
ให้ตัวเองบวกสองไม่มีการ์ด
เออเออ
เออเออเรือ
เออเออ
โอ้
โอ้โหการ์ดพีไม่เหี้ยเลยเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้โห
เล่นมันไม่เล่น เอา
เอ๊ะเราเล่นจนมีเงินสามพันเลยเหรอเอ๊ะเราจะทำลายทุกอย่าง นี่ไงใช้เงินเลย
เขาเริ่มลายอ่าสีอะไรเนี่ยตอนนี้สีแดงนี่เอง
นี่เราใช้เงิน เอ๊ะเรามองไม่เห็นสีที่เลือกด้วยซ้ำอะ <laughs> ที่เลยแย่
ไม่ไม่เอาครับ
เฮ้ยนี่ไง
งั้น
เอา
งั้นก็ เอ่อ
เรามีสีเหลือง
เชื่อไหม
เข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาออกไป
อ่าแล้วทำไมคนละหนึ่งใบล่ะ ทำไมเรามีสี่ใบ
เรียบร้อย
เฮ้ยขอผมสนิก
เรียบร้อย
ไม่กดเอ้ากดไม่ทัน
อ่ะเหือ
เออสี ไม่
กดผิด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 
มีอะไรจะสั่งเสียไหม เฮ้ยเวลาจะหมดกดก่อน
กดผิดอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
น่ากดผิดเลย
เฮ้ยเก้าสิบเก้าเอาสองร้อย
เก้าเก้า
โอ้ยใจ
กดสีผิดเราจะไปกดสีเราจะกดสีเหลือง มีอะไรนะที่ไม่ได้ลองหรือว่าจะไปทีมยัง
เล่นหมดทีมเล่นทีม เล่นทีม
ไปทีมเลยทีมเลย